เหรอเห็นศพ
อะไรไม่มีใครด่าพ่อคุณนะคุณมาพูดด่านะ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเล่นพ่อเว้ยเล่นพ่อเว้ย
เล่นพ่อเฉยเล่นพ่อเฉยไอพวกเด็กยังไม่โตนะเล่นพ่อ ไอพวกเด็กไม่พอ
เขาอธิบายให้ฟังไอ้พวกโง่เออฮะ
ของจริงว่ะ
เป็นปะเนี่ยฮะเป็นงานปะเนี่ยฮะไอ้ควายเออกูร้องเล่นพ่อไอ้เหี้ยพวกมึงกระด่าพ่อกูเยอะแล้วไอ้เหี้ยฟังมานานแล้วไอ้เหี้ยยาอ่อน
เด็กยังไม่โต
วันนะทั้งวันกูโปนะมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย
กูบอกกูมั่วสตอรี่
พ่อผมไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ
พ่อแม่ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ
นะมีการศึกษา
พ่อแม่ไม่ได้เล่นเกมนะครับพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องครับ
ล้างเกมเลยพวกมึงอ่ะ ไม่สนหรอกแต่พอได้เคี้ยวกูบอกเลย
เปิดมึงก็เปิดดิ เปิดดิมึงก็เปิดดิ
มึงก็เปิดดิมึงก็เปิดดิมึงก็เปิดดิ มึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิ มึงก็เปิดดิ
เปิดดิมึงก็เปิดดิ
มึงเปิดสิครับมึงมามึงก็เปิด
กูก็รออยู่เหมือนกันนะ
เออ
เท่ว่ะเฮียเยอะแล้วแกน้อยอ่ะเยอะแล้วแก
อ้าวก็กูติดสตอรี่กับสูตรแดงอยู่อ่ะมึงมาเสือกทำไมอ่ะ
แต่กูอยากตีกับเบ้าหน้ามึงอ่ะโทษทีโทษที
กูก็อยากตีเบ้าหน้ามึงเหมือนกันน่ะ
อ่ะก็ไม่ตี
อยากเอามีดแทงรูตูด
ก็มาดิ
มันเปิดแล้วนะมันเปิดแล้ว
ก็มาดิสัตว์
ตีเอง
ดำก็นอนคุย ม่วนตอรี่นะเนี่ยเฮ้ย
ไปไปไอ้พวกโง่ไป
ดำก็นอนคุย
อุ้ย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 
ไปพวก
หน่อยอุ้ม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 เขียวหน่อย
ดำก็นอนคุยดำก็นอน
อุ้มเขียวหน่อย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 ใครได้อุ้มเขียวหน่อย
เฮ้ยทำไมเขามามั่ว
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ก็มัวมัวก็มัวได้
เจอเปิดเปิดไม่เจอส่งมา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 
เขาบอกว่าอยู่วันนี้ว่าเออถ้ามัว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดำมั่วสตอรี่ตอรอ
สูทดำมั่ว
ขึ้นมาขึ้นมารีบมา
เอาสูทแดงไปด้วยนะเอาสูทแดงไปด้วย